สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายภารกิจที่ทุกคนยังสงสัยกันอยู่นะครับ ผมขอเจาะจงไม่กี่ภารกิจนะ ที่ตอนนี้มีปัญหาถามกันเข้ามาอยู่นะครับ ภารกิจนี้ผมขอข้ามไปนะ พอดีว่าไอ้ขวดชมพูมันต้องไป แยกส่วนกับไอหินตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะสกัดออกมาเป็นขวดชมพูนะครับเรามาที่ไอเทมนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับเนี่ยต้องแยกส่วนนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่สามารถแยกได้นะครับ ก็ต้องรอทางเขาอัปเดตก่อนละกันเนาะเดี๋ยวผมพูดภารกิจอีกภารกิจหนึ่งแล้วกันเนาะ เป็นค้นหาปุ่มสร้างคลิปถัดไปนะครับ ก็กดยอมรับไปครับ แล้วก็มาที่อัปเกรดแล้วก็มาที่สร้างนะครับ แล้วก็เลือกอันไหนอันนึงก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็มากดตรงนี้แค่นี้เองครับ ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ว่าผมจะมาสอนผมก็มาบอกภายในคลิปนี้แล้วนะ ทุกคนน่าจะพอๆกันเป็นอยู่ครับ พอเราทำภารกิจเมื่อกี้นี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มารับภารกิจนี้ต่อเลยครับ แค่นี้ครับ เราก็สำเร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อันนี้ไม่ขอรับก่อนนะ ไม่ขอรับนะ อันนี้เราก็กดรับไปเลยก็ได้ครับ มันก็สำเร็จเช่นกันนะครับ เพราะว่าเรามี2ขวดแล้วนะ ภารกิจไหนนะ ที่ทุกคนถามหา ไอที่มันเป็นไอเหมือนหินเอเลี่ยนอะ <laughs> เรียกไม่ถูกอ่ะมันอยู่ไหนวะ หินเอเลี่ยนอะเดี๋ยว หรือผมยังไม่มีวะ อันไหนเอ่ยหินเอเลี่ยนหินเอเลี่ยนอันนี้นะครับ อันนี้ที่ทุกคนถามหากันอยู่นะว่ามันทำยังไงนะ ผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ตรงอัปเกรดนะครับ แล้วก็มาที่สร้างนะครับ มันอยู่ด้านล่างนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับ อยู่ตรงไอเทมตรงส่วนนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันยังไม่เอาเข้ามานะครับ ก็ต้องรอการอัปเดตเกมต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับคนที่ถามหาภารกิจนะครับ 2-3 ภารกิจเนี่ย ที่หลักๆที่ผมเจอบ่อยมากเลยภายในกลุ่มนะครับ แล้วก็ตาม YouTube นะก็คือคอมเมนต์มา ถ้าเกิดทางเกมเขามีการอัปเดตในการทำภารกิจนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกภายในคลิปถัดๆไปแล้วกันเนาะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอัปเดตเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มาแบบสั้นๆ เรียบๆ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่ถามกันเข้ามานะครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ